Audition Keep Dreaming ร่วมแชร์ความฝันส่งต่อแรงบันดาลใจ ความฝันของหวีอยากเป็นพยาบาลค่ะ วิธีก้าวตามความฝันของหยีหยีชอบดูแลเพื่อนดูแลคนป่วย ก็เลย อยากจะเป็นพยาบาลเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้ที่บ้านก็มีคุณน้าที่ยังป่วยอยู่นะคะ แล้วก็ ในส่วนของเรื่องยาเรื่องสุขภาพ เรื่องอาหารการกินเขาเราก็ต้องมีคนดูแลจัดการเอง เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ได้ว่า เราเอง ที่ อยากจะเป็นพยาบาล ซึ่งตอนนี้ลูกหยีเองก็ต้องเตรียมตัวในการสอบเข้าพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ถ้าสมมติว่าตัวเราเองไม่ได้จริงๆ ก็ต้อง ดูในส่วนของมหาวิทยาลัยอื่นที่เขารับพยาบาลศาสตร์ขอบคุณค่ะ